พบกับ Test It ในช่วงต่อไป คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความ extreme สนุก มันเร้าใจ real Check me out. ผมอยากให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วม Test It ไปกับเรา ติดต่อกับเราได้ทาง Facebook นี่เลยครับ เพียงแค่ท่านถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งนะครับ ของถนนที่เป็นลักษณะโค้งที่มันต่อกันนะครับ มีความยาว 200 เมตรถึง 400 เมตรขึ้นไปนะครับ ลักษณะโค้งคือเป็นโค้งที่มันต่อกัน ยาวๆนะครับ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ ส่งมาทาง Facebook เลยนะครับ โค้งไหนนะครับที่สวยโดนใจนะครับ แล้วเราเลือกขึ้นมา ได้พบกันแน่ๆครับ แทร็กที่ถูกลืม สำหรับ Check Me Out ในตอนนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ track ที่ถูกลืมนะครับ track ดังกล่าวนะครับ ถูกตั้งอยู่ที่สนาม BRC Circuit นะครับ หรือสนาม Bangkok Racing Circuit หลัง Seacon Square นะครับ เป็น track เล็กที่อยู่ข้างในสุดเลยนะครับ สมัยแรกของการดริฟต์ในเมืองไทยนะครับ สนามนี้จะเป็นสนามที่นักแข่งทุกคนจะต้องนำรถมาลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลองรถ แล้วก็ test รถแล้วก็ไล่รถแม้กระทั่งฝึกการขับนะครับ แต่ปัจจุบันนี้สนามนี้ถูกเลิกใช้ไปแล้วนะครับ นักดริฟต์ทุกคนหันไปใช้สนามใหญ่ที่อยู่ติดๆกันนะครับ วันนี้มาดู run แรกของผมที่นี่เลยดีกว่า พลาดนะครับตรงนี้ลื่นมากๆครับ พื้นนี่เป็นทั้งตะไคร่นะครับ แอ่งน้ำนะครับ แล้วก็ยังมีต้นผักบุ้งขึ้นมาอีกเยอะแล้วนะครับ มาชม run ที่2ดีกว่าครับ
P-A-R-T-Y-T-I-N-E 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 B P-A-R-T-Y-T-I-N-E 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 B P-A-R-T-Y-T-I-N-E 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 Party time in the place to be.
โอเคครับก็สำหรับในเทปนี้นะครับ นอกจากแขกรับเชิญที่ผมมีโจ้ PDT ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีท่านผู้ชมที่ Facebook เข้ามานะครับ สนใจที่จะมาชม การถ่ายทำเทสติของเรานะครับ ในช่วง Check Me Out นะครับ ก็ณตอนนี้มี น้องๆที่เป็นแฟนคลับมานะครับ ก็มีน้องๆบุ๋มบิ๋มนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า แล้วที่สำคัญนะครับ แขกรับเชิญของผมครับผมเป็นจากกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลานะครับ ก็มีสมาชิกนำทีมโดยนะครับเทพบุตรชาวดินคือพี่หนุ่ยนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่หนุ่ยนิดนึงและที่สำคัญนะครับ เขามาดูผมว่าก็โอเคนะเขาน่าจะเห็นสิ่งที่พี่ๆเขาไม่เคยเห็นแต่ที่สำคัญน่ะผมว่าเราพาแขกรับเชิญของเราเนี่ยลงไปเซอร์ไพรส์ในรถด้วยดีกว่าเดี๋ยวมาคุยกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ ก็แนะนำตัวนิดนึงเอานี่พี่หนุ่ยน่าจะเป็นรุ่นพี่สุดนะครับ จากกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลานะครับ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรครับ ผมครับหนุ่ยนี่เป็นแฟนคลับของผมนะครับ แล้วก็เป็นคนดูแล Pete ทองเจือแฟนคลับด้วยใน Facebook ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับวันนี้มากับใครครับผมบิ๋ม เธอชื่ออะไรครับ ชื่อยศนะครับโอเคแล้วก็มีน้องอีกแนะนำตัวนิดนึง มีน้องโอมนะครับ แล้วก็ ชื่ออะไรครับ มีน้องโอมน้องฝนยศ ครับก็อันนี้เป็นกลุ่มแรกเลยนะครับ ที่มาชมการถ่ายทำของเราอย่างใกล้ชิดติดตัวเลยนะครับ ผมว่ามาก็โอเคแล้ว น่าจะเห็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นและสัมผัสมาก่อน แต่ว่าผมว่าทางที่ดีนะครับ ผมขออนุญาตพาพี่หนุ่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มประสานงานการเตือนภัยKaokAlaลงไปนั่ง test กับผมนิดนึงดีกว่าว่า ไอ้ Check Me Out ไอ้ track ที่มันลื่นๆ แล้วก็ถูกลืม track เนี้ยมันเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับ ไป
ดีใจครับที่ได้มาชมของจริงนะดูจากในโทรทัศน์มานานแล้ววันนี้ได้มีโอกาส ได้สัมผัสของจริงนาทีนะ
พาพี่หนุ่ยเทพบุตรชาวเน็ตนะครับ ขึ้นไป test it กับเรานะครับ โอเคนะครับ พร้อมไหมครับ พี่หนุ่ย ลิปสีที่พี่หนุ่ยใช้นะครับทาแล้วปากจะซีดนิดหน่อยนะครับ ผมแอบดูนะครับว่าอาการพี่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เทคออกไปแล้วนะครับ
ก็วันนี้มันมากครับกับ การ drift แบบสดๆเนี่ย drift ขั้นเทพของ Pete ทองเจือนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับรายการ Test It PSI หนึกหนึกหนึกมันมากครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาดูข้างสนามอย่างนี้นะคะ ก็รู้สึก อยากจะลองนั่งดูสักครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกว่ายินดีมากที่ได้มายืนเกาะข้างสนามได้แบบสัมผัสบรรยากาศจริงๆสนุกมากครับ
ดีใจมากครับที่ได้มาดูการ drift รถของพี่ Pete นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมด้วย เห็นแล้วแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบมีความสุขมาก แล้วก็คืออยากจะติดตามต่อไป อยากให้มีเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะชื่อบุ๋มนะคะค่ะวันนี้ได้มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำรายการเป็นครั้งแรกค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากและได้นั่งในรถ ด้วยรู้สึกมันมากค่ะอยากนั่งอีกอยากฝากให้เพื่อนๆช่วยติดตามชมด้วยนะคะ
วันนี้รู้สึกดีมากในรายการ Take It with Pete ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะในการติดตามดูคุณ Pete เป็นแฟนคลับคุณ Pete และต้องไม่พลาดแน่นอน ก็ได้ติดตามคุณ Pete อย่างแน่นอนกับความสนุกบนสนามแข่งรถค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทสอิดมันมากครับ
11 มีนาคม นี่ฮะ น้องไบรท์
เขาบอกว่าลักษณะแสงไฟเนี่ยมันดูและแตกต่างไปจากแสงจากแต่ก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเป็นอะไรนะคะ เรื่องนี้เนี่ย CNN ตอนที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวันที่ 11 มีนาคมเนี่ยนะคะเขารายงานสดด้วยบอกว่ามีวัตถุลึกลับจำนวนหนึ่งบินฉวัดเฉวียนไปมา อยู่ตรงจุดที่เกิดสึนามิ แล้วก็รอบๆโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะด้วย นอกจากวันที่ 3 มีนาคมแล้วก็ 11 มีนาคมตามที่มีรายงานเนี่ยนะคะเขาบอกวันที่ 12 21 26 31 มีนาคม
อุ้ย อุ้ย
ตอนที่เกิด after shock อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีภาพแบบนี้ที่บันทึกได้เหมือนกัน
แต่ควรใช้วิจารณญาณหน่อยนะ
ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าวัตถุที่บินอยู่นี้คืออะไร เป็นวัตถุที่บินออกมาจากนอกโลกหรือเปล่า
คือ CNN ก็รายงานสดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ มีวัตถุลึกลับจำนวนหนึ่งฉวัดเฉวียน แปลกนะใกล้ๆกับรอบๆโรงไฟฟ้าเหรอ
ใช่เขาบอกตอนที่เกิดคลื่นสึนามิ แล้วก็รอบๆโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะเนี่ยนะคะ 11 มีนาคม้เนี่ยก็มีผู้บันทึกภาพเอาไว้ได้
โอ
คือถ่ายกันได้หลายจุดแล้วก็หลายครั้งด้วยนะคะ
อุ้ยมาเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
เนี่ยวันที่ 3 มีนาคมตรงสนามบินฮาเนดะอย่างเงี้ยนะคะ
อุ้ย เดี๋ยวต้องรอคุณเอกราชมาวิเคราะห์แล้ว <laughs> ช่วงหน้าฮะท่านผู้ชมเรื่องเล่าเช้านี้ 8:14 น.ครับ
พบกับความมันในแบบ Taste It ทุกวันพฤหัส 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ที่สุดแห่งนวัตกรรมเพื่อยานยนต์ มาตรฐานสูงสุดของโลก API SN ประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด USAT GF5 ปกป้องสูงสุดตลอดอายุการใช้งาน SAE 0W30 ใหม่ PTT Performa Super Synthetic API SN ที่สุดแห่งนวัตกรรมน้ำมันหล่อลื่นของโลกจากปตท.
<laughs>